กินกับเจนที่บรรทัดทอง ทุกคนวันนี้บรรทัดทองมีงาน เป็นงานตลาดคนโสด ถ้าใครโสดนะทุกคนเขาให้ใส่เสื้อสีขาวมา ซึ่งวันนี้นะคะ เจนก็ใส่เสื้อสีขาวมา วันนี้เราก็จะมากินกับเจนที่นี่กันนะคะ ของหวานไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเจนกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วอิ่ม หมูเด้งเหรอสวัสดีค่ะ งั้นเราเลือกจากหน้าตาแล้วกันทุกคน อันนี้เราเอาน้องช้างไปหนึ่งอันหมูเด้ง นี่หมอนทอง อีกอย่างอีกอย่างอีกอย่าง นี่ค่ะ
เจสแกนจ่ายไงวะ
เอาลองชิมเหรอคะ อันนี้คืออะไรคะ กึ่งขนมชั้นนะคะ ลืมกลืน อร่อยอ่ะขอบคุณค่ะ อร่อยมาก ลืมกลืนแต่ว่าไม่ลืมเคี้ยวนะคะ ทุกคนฉันอยากกินอันนี้อีกแล้วอ่ะหนูเอานมชมพูค่ะ แล้วก็เอาชีส
ก็คือไปที่ไหนเจก็ซื้อ
ใช่ เพราะว่าอร่อย แล้วเขามีนี่ด้วยทุกคน เหมือนกับร้านสมัยก่อนนะทุกคน ทุกคนเคยเห็นไหม
เขาถามโสดไหมคะ
โสดมาก พิธีกรถามโสดไหม เราก็ตอบอย่างมั่นใจเพราะเราใส่เสื้อสีขาวมา โอ้โห ไม่ผักพอแล้ว อร่อยมาก
Speed dating
อุ้ย เราจะลองเล่นไหม speed dating อาจจะยัง คนนี้สวยจังเลย ใครเนี่ย นี่ ถึงเราจะบอกว่าเราจะมากินของหวานนะแต่ว่าของทอดก็ขาดไม่ได้วะ แล้วก็ข้าวเหนียวสองค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มีไก่ทอด มีขนมไทย แล้วก็มีลูกชิ้น เราต้องหาน้ำกินแล้วไหม กินอันนี้น้ำผึ้งมะนาวโซดา เพราะว่าแบบร้อนมากเลยทุกคนวันนี้เจนไปถ่ายงานมา ไปถ่ายงานที่สยามอีกแล้วจรจเป็นอะไรกับสยาม ทุกคนจะเบื่อหน้าเจนปะทุกครั้งที่เจนมาสยามนะทุกคนฝนตกทุกครั้งตกหนักตกน้อย แต่ตกแน่นอน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฝนถึงตกเราเป็นแมวกวักเควกเควกก่อนมาเนี่ยคือเจนอะกินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ชามแบบเท่านี้หนึ่งชาม แล้วก็ชามนี้อีกหนึ่งชามแล้วก็กินกะเพราหมูสับไข่ดาวอีกหนึ่งจานเอ้ยได้แล้วขอบคุณค่ะ แล้วพอมางานนี้เจนก็ยังกินเอาไปเก็บไว้ตรงไหนคะไม่รู้แต่ว่าอร่อยทุกคนเรามากินน้ำกันดีกว่า5 บาท10 บาทอะ โอ้อร่อยมากชื่นใจมากแล้วมันเย็นเจี๊ยบเลยอะอันนี้ก็คือมื้อที่สองของวันทุกคน ตลาดโสดซอย5ตลาดก็โสดคนก็โสดนะคะ ทุกคนดอกไม้น่ารักไหมเจนซื้อไปหนึ่งดอกดอกทานตะวันนะคะเดี๋ยวให้พี่เขาห่อให้ นี่ซื้อดอกไม้ให้ตัวเองนะคะ ทุกคนอยากให้เจนไปกินที่ไหนอีกคอมเมนต์มาเลย เจนไปกินแหละบ๊ายบาย